สวัสดีค่ะพ่วงข้างมีชัยชาแนลค่ะ วันนี้แม่ค้าจากร้านพ่วงข้างมีชัยนะคะ จะมารีวิวสินค้าสีใหม่นะคะ อีกหนึ่งตัวของทางร้านนะคะ เดี๋ยวพ่วงข้างรุ่นนี้นะคะจะมีชื่อรุ่นว่า หกสิบห้าคูณหนึ่งร้อย นะคะ ก็คือจะมีความกว้างทั้งหมด เก้าสิบสาม เซนนะคะ พื้นที่ใช้งาน หกสิบห้า เซน แล้วก็จะมีความยาวอยู่ที่ หนึ่งร้อย เซนติเมตรนะคะ สี ขาวฟ้านะคะ พ่วงข้างรุ่นนี้นะคะ จะใช้เหล็กแป๊บประปานะคะ ในการทำนะคะ จะเป็นเหล็กแป๊บประปาหกหุนนะคะ หนา หนึ่งจุดห้า มิลนะคะ ในการทำฐานแล้วก็โครงนะคะ ส่วนประตูท้ายแล้วก็ด้านหน้าแล้วก็ที่พิงจะเป็นเหล็กสี่หุน นะคะ ส่วนที่อ่า ส่วนเหล็กปูพื้นนะคะ ทางร้านจะใช้เป็นเหล็กแบนตัดนะคะ หนึ่งจุดห้า นิ้วนะคะ หนา สาม มิลเลยนะคะ พ่วงข้างรุ่นนี้นะคะ ลูกค้าจะได้โชคใหม่นะคะ โชคจะเป็นโชคใหม่เลยนะคะ แล้วก็อาร์มก็ทำขึ้นใหม่นะคะทำจากเหล็กรางน้ำอย่างดีเลยนะคะ ส่วนล้อกับยางนะคะ ล้อกับยางจะเป็นของมือสองนะคะ แต่ว่าขึ้นซี่ลวดใหม่ ยางในใหม่นะคะ แต่ว่ายางนอกก็ของมือสอง ส่วนประตูท้ายนะคะ ประตูท้าย จะเปิดได้นะคะ แต่ว่าจะไม่มีที่รองท้ายให้นะคะ ราคานะคะ ราคาค่าตัวตัวนี้นะคะ จะอยู่ที่ สามพันแปดร้อย บาทนะคะ สามพันแปดร้อย บาท รวมส่งเก็บเงินปลายทางนะคะ เก็บเงินปลายทางไม่มีบวกเพิ่มแล้วนะคะ ลูกค้า แล้วก็ราคานี้คือจะไม่รวมส่งในพื้นที่เกาะนะคะ ถ้าข้ามเกาะก็จะมีค่าข้ามเกาะเพิ่มเติมอีก สามร้อย บาทนะคะ สามพันแปดร้อย บาทนะคะ จะไม่มีชุดติดตั้งแล้วก็ไม่มีไฟท้ายนะคะ ส่วนถ้าลูกค้าจะรับชุดติดตั้งแล้วก็จะรับไฟท้ายนะคะ จะบวกเพิ่มอีก สามร้อย บาท จะเป็น สี่พันหนึ่งร้อย นะคะ สินค้านะคะ สินค้าจะจัดส่งโดยไปรษณีย์นะคะ ลูกค้ารับสินค้าแล้วก็ชำระเงินที่ไปรษณีย์นะคะ ระยะเวลาในการขนส่งนะคะ ประมาณ ห้าถึงเจ็ด วันทำการนะคะ พ่วงข้างนะคะ จะใช้แก๊ส ซี โอ ทู ในการเชื่อมนะคะ แล้วก็ทางร้านก็จะเชื่อมให้เต็มทุกจุดด้วยนะคะ พ่วงข้างจากร้านมีชัยนะคะ เราจะใช้เหล็กใหม่ทำทั้งคันเลยนะคะ จะไม่มีเหล็กมือสอง แล้วก็ไม่มีเหล็กเกรดบีนะคะ จะเป็นเหล็กใหม่ทั้งคันนะคะ ลูกค้าท่านไหนนะคะ สนใจนะคะ สอบถามเข้ามาได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า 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 หนึ่ หนึ่ง แปด เก้า ศูนย์ หก ศูนย์ เก้า ห้า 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 หนึ่ง แปด เก้า ศูนย์ หก นะคะ ทั้งนี้นะคะพ่วงข้างร้านมีชัยนะคะ ยังมีให้เลือกอีกหลายรุ่นหลายสีนะคะ ลูกค้าสนใจเข้ามาสอบถามก่อนก็ได้นะคะ ส่วนราคานะคะอาจมีขึ้นมีลงนะคะ ตามราคาของเหล็กนะคะณปัจจุบันที่แม่ค้าทำการบันทึกวิดีโออยู่นี้จะเป็นช่วงเดือนกรกฎานะคะ วันที่ห้านะคะ ถ้าในอนาคตราคาเหล็กลดลงนะคะ ตัวพ่วงข้างก็จะถูกลงนะคะ แต่ว่าถ้าในอนาคตราคาพ่วงราคาเหล็กเพิ่มขึ้นนะคะ พ่วงข้างอาจจะมีการปรับราคาขึ้นนะคะพ่วงข้างนะคะจะเป็นขนาดกลางนะคะ ไม่เล็กจนเกินไป แล้วก็ไม่ใหญ่จนเกินไปนะคะ บรรทุกได้ประมาณ สองร้อยถึงสามร้อย กิโลนะคะ แต่ว่าถ้าลูกค้าจะบรรทุกหนักกว่านั้นนะคะ ก็ให้ใช้ล้อแม็กนะคะ แล้วก็เพิ่มโช้คอีกหนึ่งคู่นะคะ ส่วนออปชั่นต่างๆ ถ้าลูกค้าอยากได้เพิ่มเติมอย่างเช่นเปิดหน้านะคะ เปิดหน้าใส่โซ่ทั้งท้ายทั้งหลังก็เพิ่มอีกสองร้อยบาทนะคะ ใส่ที่รองท้ายเพิ่มหนึ่งร้อยบาทเพิ่มโช้คใหม่อีกหนึ่งคู่เพิ่มห้าร้อยบาทนะคะ แล้วก็ถ้าล้อแม็กใหม่ยางใหม่นะคะ จะเพิ่มที่ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะคะสำหรับวันนี้นะคะ แม่ค้าขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ แม่ค้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องพ่วงข้างมีชัยชาแนลให้ด้วยนะคะ จะลูกค้าจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆจากทางร้านนะคะสำหรับวันนี้นะคะ แม่ค้าขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ